弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃあじゃじゃじゃやってみよう。
すごいジャパン。
บัตรเครดิต อิออน รอยัล ออคิด พลัส แพลทินัม ให้คุณบินได้ไกลใหม่ได้เยอะ
อ่าวันนี้อากาศดีมากยัด
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ยกับรายการสุโก้ยเจแปนคุณผู้ชมคะสิ่งที่อยู่ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากอาหารการกิน
ตา
ผู้คนหรือว่าวัฒนธรรมแล้วนะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือที่พักระหว่างการเดินทางนั่นเองค่ะที่พักสำหรับบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับการเดินทาง แต่ที่พักแบบที่ฮิโรซังจะพาเราไปชมกันในวันนี้
มันสูงมาก
ถือว่าเป็นเรื่องพิเศษสำหรับคนญี่ปุ่นเขาเลยล่ะค่ะ ว่าแต่จะเป็นยังไงตามฮิโรซังไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
หนาวมาก โอ้ยคุณทายอยู่เหรอ โอเคได้นะครับ เริ่มรายการแล้วนะฮะรายการสุโก้ยเจแปนครับตอนนี้ ผมอยู่ที่ หน้าทะเล หน้าทะเลไม่เข้าใจนะ แต่แผนที่แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดอิชิกาวะเรากำลังขับรถไปตอนนี้ อยู่นะครับก็ได้เห็นทะเลนะฮะนี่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  เนี่ยอิชิกาวะเนี่ยครับเป็นเมืองแห่ง ออนเซ็นด้วยนะครับมีออนเซ็นทุกที่เลย อย่างเช่น เนี่ยวากุระออนเซ็น ชิริฮามะเซนดิฮามะออนเซ็นคานาซาวะออนเซ็นเกียวว้าว เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยถ้าดูแผนที่ญี่ปุ่นนะครับดูโลโก้อันเนี้ยสีแดงๆแบบนี้ครับ กว้างออกมาในสามเส้นนะครับ ที่นี่เป็นออนเซ็นนะฮะภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ได้ไม่เป็นไรเลยฮะเนี่ยถ้าเห็นแบบนี้ออนเซ็นเลยแต่วันนี้ผมจะพาไปเรียวคังญี่ปุ่นนะครับอย่างแรกที่ผมพาไปก็คืออันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นที่ professional นะครับเลือกว่าบริการหรือว่าออนเซ็นเรียวคังที่พักนะครับที่ไหนดีที่สุด เขา professional เลือกมาอันดับหนึ่งตลอด สามสิบสามปี อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ <laughs> น่าสนุก すごいジャパンวันนี้นะครับแนะนำ เบื้องหลังข้างหลังภาพ ของเรียวกังญี่ปุ่นนะครับ เราสักครู่ครับ
คุณผู้ชมรู้จักเรียวกังกันหรือเปล่าคะ เรียวกังก็คือที่พักสไตล์ญี่ปุ่น ส่วนโรงแรมจะเป็นห้องพักในสไตล์ตะวันตก ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นเองค่ะ ความเหมือนของสองอย่างนี้น่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้เรารู้สึกสบายเวลาเข้าพัก ส่วนความแตกต่างที่เรียกได้ว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดก็คือการบริการที่ทำด้วยใจ หรือที่เรียกกันว่าโอโมเตนาชินั่นเองค่ะคุณผู้ชม จะว่าไปแล้วโอโมเตนาชิก็น่าจะเป็นคำสำคัญที่สื่อให้เห็นถึงบุคลิก ลักษณะนิสัย หรือว่า character ของคนญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเองก็นิยมใช้คำว่าโอโมเตนาชิในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ชัดเจนสมกับเป็นประเทศญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังงงๆอยู่ว่าบริการจากใจที่ว่าจะเป็นยังไง วันนี้มีคำตอบมาให้แน่นอนค่ะ
อ่าวันนี้อากาศดีมากยัตตา โอ้โหลูกค้าเยอะมากวันนี้ แล้วก็ เนี่ยฮะเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะมีรับแขกมีดนตรีนะฮะเรียกว่าโคโต้เล่นอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ผมประทับใจมากก็คือ เคยเห็นเนาะตอนเช้านี้เนาะ <laughs> นะครับ ยินดีต้อนรับประเทศไทยครับเดี๋ยวไปข้างในต่อครับ
KAGAYA เป็นเรียวกังอันดับหนึ่งที่ได้รับการโหวตจากผู้เชี่ยวชาญให้เป็นเรียวกังที่ดีที่สุดในญี่ปุ่น ความน่าสนใจอยู่ที่ว่า KAGAYA ได้รับการโหวตติดอันดับหนึ่งต่อเนื่องกันจนถึง สามสิบสาม ปีซ้อนกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ที่นี่เป็นเรียวกังเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ตั้งอยู่ในบริเวณวาคุระออนเซ็น ออนเซ็นเก่าแก่ หนึ่งพันสองร้อย ปีนั่นเองค่ะ ข้างในนี่กว้างขวางโออาอลังการไฮโซสุโกยจริงๆค่ะที่นี่นะคะคุณผู้ชมมีห้องให้พักกันถึง สองร้อยสามสิบสอง ห้อง ห้องสำหรับจัดเลี้ยงอย่างเดียว สี่สิบสอง ห้องละโอ้โห ห้องเยอะขนาดนี้สงสัยจังเลยค่ะว่าบริการยังไงเนาะ ลูกค้าถึงได้ติดกันนักติดกันหนา
โอ้ยวันนี้แก เยอะมากเลยนะครับ เขาก็หน้าประตูเนี่ยสำคัญมากบริการญี่ปุ่นนะฮะก็ รับแขกยินดีต้อนรับนะฮะแล้วก็อีกกระเป๋าใช่ไหมครับยังเรียบร้อยมากเลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผม ขอแนะนำ โอคามินะครับเคยได้ยินว่าโอคามิไหมครับ เอ่อโอคามิก็คือคนที่ผู้ดูแลนะครับมีคนที่จะมารับแขกแล้วก็มีคนมาดูแลห้องใช่ไหมครับแต่เป็นหัวหน้านะครับเรียกว่าโอคามิแล้วก็ โอคามิยังยังวัยรุ่นนะครับกำลังสืบทอดนะครับแต่เขาก็กำลังเรียนอยู่นะครับผมขอแนะนำวันนี้โอคามิกับวากะโอคามิในเรียวคัง KAGAYA เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
เดี๋ยวเราตามฮิโรซังไปพูดคุยกับผู้อยู่เบื้องหลังของการบริการในเรียวกังแห่งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
やはり日本を代表する、まあ、旅館っていうのは、これある意味では日本の文化の一つであると思うんです。でそれにはやはり、あ、これが日本だっていうような、特に外国から来ていただいた方は、あ、これが日本なんだって、っていうような旅館作り、それからおもてなし、物の物腰、歩き方、お料理の出し方、そういったものをやはりきちんと自分でマスターして、あのより感性を磨いてほしい。本来の仕事っていうのはすごく地味な仕事だと思うんですね。それで果たして本当にお客様が満足していらっしゃるかどうか、でそれをやはりこうご挨拶に行ったり、お見送りしたり、途中でお会いした時にお声かけるとかっていうんで、その、まあ、満足度を図ると同時に、やはりそれにこう関わってる社員の人たちが会社に満足してるのか大丈夫なのかっていう、そういう社員の顔色も見て、より働きやすい会社づくりですから、まあ舞台で言えば踊りやすい豪華な舞台を作ってあげて、でそこで舞を踊ってくれるのは客室係であり、調理、調理場であり、このフロントとかそういった現場にはたあの働いてる人たちですね。で作りやすい舞台を作るのが私の役、まあ黒子屋的な存在といいますか、そういうふうに私は考えております。ですから今一生懸命ですけども、あまり肩肘張らないでこう自然体でやった方がいいんじゃないのかなということはいつも私も本人には言ってるんですけども、若い時はね、私もそうでしたから。でも先代のそのやり方っていうのにはあの到底経験でもう負けますから、ある時ふっと肩肘張るのやめたんです。でも母の言ったことをもう一回きちっとや根本からやろう。ただし変えるべきところは変えていかなきゃっていうふうにあの考えますと、自分が素直になるんですね、自然に。そうするといろんなものが吸収できたり、いろんなものを見に行ったりとかっていう。
それには
ですから
よんじゅうねんもごじゅうねんもかかる。
気が楽になります。ごじゅうねんかかります。 <laughs> はい。いえいえ、お恥ずかしい。
すごいใส่ใจพิถีพิถันนี่เองสินะคะที่เรียกว่าโอโมเตนาชิการบริการอย่างใส่ใจแบบฉบับญี่ปุ่นคุยกันเสร็จแล้วนะคะก็ชักอยากจะเห็นการทำงานของโอคามิซังบ้างแล้วล่ะค่ะฮิโรซังพาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
เขาคามิเนี้ยใส่กิโมโนะแต่เดินเร็วมาก เดินเร็วมากครับ นะครับกำลังจะ เข้าไป ห้องแขกนะครับเมื่อกี้ มีติ้งประชุมกันเรียบร้อยแล้วว่าห้องไหน ต้องคุยยังไงห้องไหนมีปัญหาตรงไหนตรงไหนห้องไหนต้องแก้ปัญหาห้องไหนต้อง มีอวยพร congratulation วันเกิดมี มีพิธีอะไรบ้างอะไรอย่างนั้นนะฮะเขาก็อยู่ในหัวเรียบร้อยแล้วนะครับกำลัง เมื่อกี้ดื่มน้ำ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ เนี่ย <laughs> ผมไม่ไปไหนเนี่ยเดินเดินเดินแล้วสุดๆเลยอย่างเนี้ย มันกำลังจะไปนะครับ แล้วก็
โอ้โหสุโกยฮิโรซังคะนี่เขาจะเดินไปทักทายกันทุกห้องจริงๆเหรอคะเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าทักทายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าในระหว่างที่กำลังพูดคุยทักทายลูกค้าอยู่นั้นนะคะเขาก็จะคอยสังเกตสีหน้าคำพูดของลูกค้าคำติชมต่างๆนะคะเพื่อรับมาปรับปรุงแก้ไขอย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะคล่องแคล่วสง่าสวยงามสมกับเป็นว่าที่โอกามิซังจริงๆค่ะแม่ใส่ใจทุกห้องขนาดนี้สุโกยค่ะ สุโก้ยเจแปนมีรางวัลตอนท้ายรายการนะคะอย่าลืมส่งคำตอบร่วมลุ้นรางวัลกันด้วยค่ะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
เอฮิโรซังคะไม่หิวเหรอคะและกิก็คิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะเห็นชุดอาหารของเรียวกังที่นี่ด้วยค่ะโอ้โห มาละอลังการอีกแล้วค่ะเรียวกังอลังการขนาดนี้ชุดอาหารที่นี่ก็ต้องไม่ธรรมดาด้วยนะคะใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมว่ามื้อนี้ของฮิโรซังจะสุโก้ยขนาดไหน
ถูกครับสวัสดีครับ นะฮะ ผมเริ่มกินแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ action มี มากุโร่ฮะมากุโร่อืม อืม โอ้โห หวานแล้วก็ โอ้อันนี้อร่อยมากเลย อร่อย มีอะไรต่อนะมีปลา สดมากเลยทุกอย่างสดมากสดมากเลย นี่ อืม อร่อยมาก กำลังกินปูนะครับ อากช่อง นี่แน่ นี่แน่ ปูอันนี้ขายาวมากเลยครับขายาวมาก <laughs> ขายาวมากเลย อาหารอลังการมากเลยนะครับวันนี้ครับคัดก่อนนะฮะ
ว่าแต่กินอิ่มแล้วใครยังไม่อยากเข้านอนนะคะฮิโรซังมีอีกหนึ่งกิจกรรมน่าแนะนำกันอยู่ที่นี่ค่ะแต่จะเป็นอะไรนั้นต้องรบกวนฮิโรซังพาไปชมสักหน่อยละค่ะ
<laughs> มัตสึริเกวนะครับได้ยินภาษาไม่ใช่ญี่ปุ่นนี่ กล้าเข้าไปไหมคุณ <laughs> ฟรีเข้าไปดีกว่าครับ มีอะไรหรือเปล่ากันไหนนี่ อะไรอุปุรุปุรุเนาะ โอ้โหนี่เนี่ย การแสดงเม็กซิโกครับที่ เดียวกันญี่ปุ่นนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ เรียวกังญี่ปุ่นที่สุดยอดสุโกยเรียวกังชื่อ KAGAYA นะครับก็ อลังการมากนะฮะผมก็นึกไม่ออกเลยว่ามีอะไร บริการให้เต็มที่นะครับแล้วก็ดูสิครับ แขกก็คือคนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเนี่ย มาเรียวกังแล้วก็ดูการแสดงญี่ปุ่นบ้างนะฮะแล้วก็การแสดงเม็กซิโกบ้างนะฮะ เขาอะดีใจมากเลย <laughs> นะครับจาก KAGAYA ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่เมืองแห่งออนเซ็นนะครับชื่อว่าวาคุระออนเซ็นนะครับ บรรยากาศดีใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากจะมาที่นี่นะฮะคุณก็บินตรงจากเมืองไทยเข้ามาญี่ปุ่นได้เลยนะครับโดยสายการบินไทยครับ สุดยอดเลยครับบริการญี่ปุ่นนะครับจนตัวละจนกว่านะครับเราหายไปหายตัวไปนะฮะเขาก็ เก้าสิบองศานะครับ
ใครกำลังนั่งดูเพลินอยู่ อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมส่ง
มันสูงมาก
เอส เอ็ม เอส ตอนท้ายรายการนะคะ
すごいジャパン。すごいジャパン。
บัตรเครดิต อีออน Royal Orchid Plus Platinum ให้คุณบินได้ไกลใหม่ได้เยอะ
จากเรียวกังอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นนะคะฮิโรซังจะพาเราสุโก้ยเรียวกังกันต่ออีกหนึ่งที่ค่ะคุณผู้ชม ที่ต่อไปจะเป็นยังไงตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ที่นี่กลางถนนนะฮะมีต้นไม้นะครับ รักษาไว้แบบนี้เลย ต้นไม้นี้ก็สี่ร้อยปีนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะแนะนำโรงแรมเรียวคันสุโกยอีกที่หนึ่งนะครับก็คือที่นี่ครับอันนี้เขียนว่าโฮชินะครับเรียวคังโฮชิที่นี่คือ เคยลง Guinness Book นะฮะเก่าแก่ที่สุดในโลก พันสามร้อยปีนี่ ว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูครับ <laughs> ผมอยากมานานแล้วครับที่นี่ครับ เข้าไปเลยครับ
ที่นี่คือเรียวกังโฮชิค่ะคุณผู้ชม เป็นเรียวกังเก่าแก่ประมาณเออก็แค่ หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้วนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอาวาสึออนเซ็นนะคะ ซึ่งเป็นออนเซ็นเก่าแก่ที่สุดในโลกนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ชื่อเสียงเลื่องลือขนาดนี้นะคะ เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ พอเข้ามาข้างในแล้วนี่นะคะ ก็รู้สึกเหมือนกับเดินกลับเข้าไปในยุคเก่าเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีอะไรประมาณนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เก่าแก่ขนาดนี้นะคะ แต่เขายังรักษาอาคารต่างๆเอาไว้ เรียกได้ว่าสมบูรณ์สวยงามตามกาลเวลาเชียวละค่ะ
อ๋อ เนี่ยฮะแถวนี้จังหวัดอิชิกาวะนะฮะมีชื่อเสียงเรื่องคือเกี่ยวกับศิลปะ เครื่องปั้นดินเผานะครับ นี่ครับดูสิครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะฮะ สวยดีไหมนะ ผมคิดทำไม <laughs> คิดทำไม ก็แพง
เรียวกังสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องคู่กับสวนญี่ปุ่นสวยๆสินะคะ แล้วยิ่งเก่าแก่ขนาดนี้เดาได้เลยค่ะว่าสวนของที่นี่ต้องสวยแบบสุโคยแน่ๆค่ะ
แล้วมันนะฮะตากล้องไม่ไหวแล้วเรื่องขนาดนี้ฮะเดี๋ยวตอนนี้ฝนตกแล้วนะฮะเดี๋ยวพาไปชมข้างในแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้างในสวนที่นี่นะฮะมีห้องพิเศษนะครับพิเศษยังไงก็คือ คือจักรพรรดิญี่ปุ่นนะครับครอบครัว ของเขาคือมาพักที่นี่ชื่อว่า เอ็ม เม คัก นะครับ เนี่ยห้องสุดยอดมากเดี๋ยวเข้าไปครับ ไม่มีผีใช่ไหม ห้องเก่าแก่นะฮะตั้งแต่ยุคเมจินะฮะ อืม <laughs> รู้สึกเหมือนคลาสสิกนะครับคลาสสิกดีนะครับ แล้วก็ไปห้องนี้นะครับ แล้วก็ห้องนี้นะครับพิเศษก็คือ จริงๆดูจากภายนอกนะฮะเหมือนบ้านนี้เหมือนสองชั้นแต่จริงๆแล้วห้องนี้ ไม่ได้สองชั้นเนี่ย เป็นสูงมากนะฮะ แล้วก็สี นี้นะครับปกติ สมัยก่อนนะครับยุคเมจิเนี่ย โชกุนกุมไมดะคือเอ่อพวกนั้นเท่านั้นถึงจะใช้ใช้สีนี้ได้ แต่เนี่ยเจ้าของที่นี่ก็เขาก็รู้จักกันกับ คุณไมดะนะฮะก็เลย เขาอนุญาตให้ใช้สีนี้ด้วย ก็เลยสีแดง แล้วนี้นะครับ โอ้โหโต๊ะก็สวยนะ อืม ไปห้องนี้ นินจานินจานินจา เก็บของ <laughs> ไม่ดูดีกว่า อ๋อมีห้องน้ำฝั่งนี้เลย <laughs> ครับ ดูทำไม <laughs> ห้องน้ำนะฮะ เฮ้ยผี โอ้ทีมงานเรา ถกใจนะเนี่ยคุณนะ ครับแล้วก็ที่สามกำนะครับที่นี่คืนละเท่าไหร่ใช่ไหมครับ คนละต่อคนนะครับญี่ปุ่นจะคิดต่อก่อนเท่าไหร่นะครับห้องห้องพักนะครับต่อก่อนเนี่ยครับ สี่หมื่นบาท ถ้าสองคนพักที่นี่ก็แปดหมื่นบาทครับครับ จบแล้วครับผมไม่มีสิทธิ์สวัสดีครับ
ชมห้องกันไปแล้วนะคะ คืนนี้ไม่ได้พักที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราตามไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
มื้ออาหารเย็นนะครับอิตาดากิมัสขอรับประทานนะครับ เรียวกังโฮชินะครับ มาในเวลานี้ ชอบ จังหวัดนี้นะฮะขึ้นชื่อเรื่องปูแน่นอนมีปูแล้วก็มีซาชิมิปลาดิบกุ้งแล้วก็มีหอยซาซาเอะเนาะ มีฤดูกาลของเนี่ยจังหวัดนี้นะครับมันกินได้หมดเลยครับเนี่ย กินดีกว่านะหมูป่าด้วยนะครับมีหมูป่า いただきます
เอ่อฮิโรซังคะอาหารที่เรียวกังอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ กินแล้วถึงได้ทำท่าแปลกๆขนาดนั้นนะคะท่าทางจะสุโกยจริงๆ กินไปด้วยนะคะ เล่นไปด้วยไม่หยุดเลยล่ะค่ะ
君
เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะเนี่ย
อร่อย <laughs> ありがとうございます。
มาเรียวกังที่ตั้งออนเซ็นชื่อดังระดับโลกทั้งทีนะคะ ถ้าไม่ได้เข้าไปแช่ออนเซ็นกันซะหน่อย ก็เหมือนกับว่ามาไม่ถึงใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ฮิโรซังของเรารู้ดีค่ะเรื่องนี้
ว้า
ออนเซ็นระดับโลกจะสุโก้ยแค่ไหน ไปชมกันเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวกำลังเข้าออนเซ็นนะครับ ว้า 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 หนาวมาก ผู้ช่วยครับ หนาวมากเลยข้างนอกประมาณ ห้าองศา หนาวมาก นี่ออนเซ็นสวยมากนะคุณผู้ชมครับดูสิครับ
อยู่ในออนเซ็นแล้วจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม すごいนอกจากบรรยากาศข้างนอกจะทำให้เย็นสดชื่นแล้วนะคะ อากาศด้านนอกนี่ก็หนาวเย็นจนฮิโรซังของเรานะคะ ถึงกับร้องจ้ากันเลยทีเดียว
แถวนี้นะครับเรียกว่า อาวาซุออนเซ็นนะครับ ผมไม่ใช่แค่ที่นี่ทีเดียวนะครับหลายหลายที่เหมือนกันนะฮะมี ออนเซ็นนะฮะ มาจากใต้ดินตรงเลยนะครับแล้วก็ทุกออนเซ็นก็จะมี เรียกว่าเกนเซ็น ที่ต้องกำเนิดจากออนเซ็นนะครับ มีทุกที่เลยนะครับแล้วก็น้ำแร่นี้นะครับก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมทำเช้าก่อนที่นี่นะครับนี่ที่นี่มีประโยชน์อะไรบ้างใช่ไหมฮะออนเซ็นน้ำนี่นะครับ เนี่ยไม่ใช่ น้ำนี่กินได้นะที่อาบน้ำอยู่นะห้ามกินนะครับแต่ว่าข้างนอกนะเขาก็มี น้ำออนเซ็นให้กินนะครับแล้วก็ดื่มแล้ว ทำให้ผิวสวยแล้วก็ คนที่ชอบนะมันไปเข้าไปห้องน้ำยากนะฮะก็จะ มัน มันสบายง่ายๆนะครับถ้ากินน้ำออนเซ็นเนี่ยครับออกออกได้ง่ายๆสบายนะครับแล้วก็ ทำให้ผิวสวยด้วยนะครับ ถ้าคนไหนอยากลองดูนะครับ ลองแช่ดูแล้วก็อย่าอย่าลืมลงกินน้ำออนเซ็นก่อนที่นี่นะครับแต่ห้ามกินที่เราแช่อยู่นะครับที่ ข้างนอกนะครับมีให้กินอยู่นะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับข้างหลังภาพของ ที่พักญี่ปุ่น นะครับเรียกว่าเรียวกังนะครับ ถ้าพูดถึงโฮชินะครับที่นี่ก็พันสามร้อยปี อยู่ยาวนานใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ ตึกนะครับอยู่ได้พันสามร้อยปีนะครับ ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือคนที่ การใส่ใจดูแลโรงแรมที่นี่นะครับเขาก็มีจิตวิญญาณนะครับที่จะ รักษาไว้แล้วก็ใส่ความรักนะครับพื้นที่ โรงแรมนี้นะครับ ก็สืบทอดมาพันสามร้อยปียาวนานเหมือนกันนะครับอันนี้คือผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากเลยครับ อืม สวยมากเลยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ชมรายการจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชม มีกิจกรรมสนุกๆจาก อี ออน และ เอช ไอ เอส ให้ได้ร่วมสนุกกันค่ะ เพียงชมและตอบคำถามประจำสัปดาห์ท้ายรายการ ก็สามารถลุ้นรับตั๋วเครื่องบินไปกลับญี่ปุ่น พร้อมที่พักกันได้ง่ายๆ และนี่คือคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ฮิโรซังพาไปสุโก้ยที่พักแบบใด เอช ไอ เอส หนึ่ง โรงแรม เอช ไอ เอส สอง เรียวกัง พิมพ์ เอช ไอ เอส หนึ่ง หรือ เอช ไอ เอส สอง แล้ว เอส เอ็ม เอส คำตอบมาได้ที่ สี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด คิดค่าบริการครั้งละ สาม บาท อย่าลืมมาร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลใหญ่กันนะคะ เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้ว พริกที่ฮิโรซังกินมีชื่อว่าอะไร เอช ไอ เอส หนึ่ง พริก Enjoy และนี่คือผู้โชคดีประจำสัปดาห์ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
すごいジャパンไปเที่ยวญี่ปุ่นทุกที่กับอีออนครับผู้หญิงญี่ปุ่นเลดี้คากาใช่ไหมครับ
สุโก้ยเจแปนสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฮิโรซังพบเลดี้คางะที่จังหวัดอิชิคาวะ เลดี้คางะคือใคร เป็นคนดังหรือไม่ยังไง ติดตามชมกันได้สัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ
下座の用意ならできてるよ。
เมืองคากะนะครับที่นี่เมืองแห่งออนเซ็นนะครับ
じゃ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 これでいこう。